โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำกันอีกรอบเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมแต่ว่าคนละค่ายนั่นเองเนาะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไอเทมนะหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครสายโจมตีเดี่ยวแล้วกันนะครับว่าใส่อุปกรณ์ชิ้นไหนเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดที่ควรหามาใช้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ drop ได้อุปกรณ์สายตีเดี่ยวมาแต่ว่าเฮ้ยมันควรจะอัพขั้นอะไรอย่างนี้ตีบวกเนี่ยดีหรือเปล่านะต้องบอกก่อนนะว่าตัวของสร้อยเนี่ยมันจะมี status ธรรมดาที่บอกเราก็คือบวกเลือดบวกพลังโจมตีบวกต้านทานก็คือเกราะใช่ไหมครับประมาณนั้นตัวของแหวนนะครับบวกพลังโจมตีบวก critical บวกทะลวงนะครับตัวของถุงมือเนี่ยบวกตรงเป้านะครับบวกป้องกันบวกต้านทาน cri รองเท้านะครับบวกหลบหลีกบวกโจมตีบวกป้องกันนะครับถามว่าสายโจมตีเดี่ยวเนี่ยนะครับตัวไหนดีที่สุดเนี่ยถ้าเอาตรงๆนะผมแนะนำว่าให้ใช้แค่หอกสมุทรแล้วกันเพราะว่าโจมตีเดี่ยวที่ดีที่สุดเนี่ยคือหอกสมุทรถ้าเป็นหอกสมุทรเนี่ยดีที่สุดคือตัวของแหวนครับแหวนเนี่ยเจาะทะลวงเนี่ยหรือว่าเจาะเกราะเนี่ยอันนี้มีผลต่อไอตัวของหอกสมุทรมากแล้วก็พลังโจมตีนะครับเนาะแล้วก็อัตรา cri เนี่ย skill ของหอกสมุทรมันติด cri แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลักๆเราคือเอามาทะลวงแล้วก็เอามาเป็นตัวของพลังโจมตีคือแม่งโหดมากครับหรือไม่ก็เป็นสร้อยครับสร้อยเนี่ยมีบวกพลังโจมตีบวกเลือดแล้วก็ต้านทานอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้านับว่าอันไหนโจมตีแรงกว่ากันเนี่ยแหวนแรงที่สุดนะครับแล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวของรองเท้าผมแนะนำว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นตัวของ แหวนแล้วก็มาเป็นรองเท้าเพราะว่ารองเท้าเนี่ย ถ้าเทียบกันโดยตรงนะครับถ้าเทียบกันโดยตรงเนี่ยตัวของรองเท้าเนี่ยจะบวกพลังโจมตีเยอะที่สุด เยอะที่สุดเลยสังเกตครับเห็นไหมอันนี้คือเป็นตัวของสีทองดาวเดียวอันนี้คือสีทอง4ดาวใช่ไหมบวก13อันนี้บวก12พลังโจมตีครับบวก 9,000 ถ้าจะเอาตรงๆเนี่ยแบบว่าถ้าเล่นแบบ safe ที่สุดแบบว่าดีที่สุดเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นรองเท้าพลังโจมตีเยอะสุดได้อัตราหลบหลีกแถมได้ป้องกันแต่ได้ป้องกันเยอะเนี่ยมันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งคือถ้ามันป้องกันเยอะกว่าแท้งเนี่ยมันจะแบบสร้างโล่ให้ตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาที่แบบคุ้มที่สุดแบบว่าถ้าจะเอาให้ได้นะผมมองว่ารองเท้าน่าจะดีสุดรองลงมาเป็นแหวนเพราะว่าทะลวงกับพลังโจมตีเนี่ยมันก็ได้แหละนะครับแต่ผมมองว่าครบครันเลยเนี่ยหลบหลีกแล้วก็ตัวของพลังโจมตีเนี่ยมันจะดีกว่าสำหรับหอกเพราะว่าหอกเนี่ยมีอัตรา บวกเปอร์เซ็นต์อัตราหลบหลีกให้ตนเองด้วยนะครับ 40% เพราะฉะนั้นหลบหลีกโจมตีป้องกันคือดีมากรองลงมาแหวนรองลงมาสร้อยสุดท้ายจะเป็นถุงมือถุงมือเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อตัวของหอกสมุทรด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเป็นสายตีเดี่ยวตัวอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของถุงมือเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าบวกอัตราตรงเป้า เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยจะตีมิดมันไม่มี skill โจมตีโดนแน่นอนเหมือนหอกสมุทรเพราะฉะนั้นตัวอื่นเนี่ยจะต้องเป็นตัวถุงมือก่อนอันดับแรกแต่อย่างที่บอกครับ End Game Late Game สุดที่สุดเนี่ยคือหอกสมุทรครับปัจจุบันมันคือตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าแหวนสร้อยต้องมาก่อนนะครับไล่ไปตามนี้รองเท้าอันดับ1นะครับตัวของแหวนเนี่ยอันดับ2ตัวของสร้อยอันดับ3นะครับแล้วก็ตัวของอันนี้นะครับถุงมือเนี่ยเป็นอันดับ4ประมาณนี้เพอๆเนี่ยไม่ต้องอัพถุงมือก็ได้ครับไปอัพให้อันอื่นเลยอย่างเช่นผมเนี่ยจะมีผมเนี่ยมีตัวของหินตีบวก30ใช่ไหมครับ7ชิ้นนะ7ชิ้นเนี่ยผมจะใส่ให้ตัวของหอกสมุทรเนี่ยนะครับประมาณ3ชิ้นก็คือผมจะใส่ให้เป็นตัวรองเท้าตัวแหวนนะครับแล้วก็ตัวสร้อย ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าได้ทะลวงมาแล้วก็ได้พลังโจมตีเนี่ยมันจะบวก damage เยอะกว่าตัวของสร้อยประมาณนั้นก็คือเอาพลังโจมตีเยอะสุดตรงนี้เอาตัวของทะลวงเอาพลังโจมตีแล้วก็เอาตัวของพลังโจมตีเอาเลือดประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันอื่นเนี่ยผมจะไปให้มู่ไปเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวของรองเท้าเหมือนกันนะครับถุงมือบวกพลังป้องกันนะครับเยอะสุดมั้งนะก็สร้อยครับแล้วก็แหวนเนี่ยผมจะไม่เอาเลยประมาณนั้นแล้วอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ค่อยคิดว่าจะเอาไปให้ตัวอะไรตัวไหนค่อนข้างแบบว่ามีภาษีในการเล่นดีที่สุดอาจจะเอาไปให้จูจูชิงก็ได้แล้วก็จูจูชิงเนี่ยแม่งตายง่ายเกินอะไรประมาณนั้นนะครับและอาจจะเอาแบบบวกเลือดบวกอะไรให้เขาก็ว่ากันไปเพราะว่าจูจูชิงเนี่ยโดดเข้าไปทีเกือบตายครับโดดเข้าไปทีเกือบตายอาจจะเล่นเป็นตัวของตัวนี้ก็ได้หรือว่าถ้าผมอยากเล่นจูจูชิงเนี่ยให้เป็นสายแบบเจาะเกราะเอาไว้ตีวงแหวนอย่างเดียวเนี่ยอัพรองเท้าครับเพราะว่าจูจูชิงเนี่ย passive ของเขาคือลดเกราะตามพลังโจมตีของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเล่นจูจูชิงแล้วก็เอามาลดเกราะอัพรองเท้าให้ประมาณนี้นะก็หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์ม item นะครับฟาร์มของเนี่ยนะจาก dungeon ตัวของแดนลี้ลับมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องฟาร์มตัวนี้เนี่ยให้ไอตัวตลาดนะครับต้องขอย้ำนะให้ไอตัวตลาดตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสีทอง5ดาวเนี่ยพอตัวเนี้ยเป็นสีทอง5ดาวทั้งหมดใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นสีทอง5ดาวทั้งหมดเนี่ยผมสามารถกดตัวนี้ครับ กดตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วมันจะมีโอกาสออกระดับตำนาน3ดาวแล้วก็4ดาวเนี่ยการันตีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ